สวัสดีครับมาอยู่กับทีมงานร้านโบดำเนินนะครับอันนี้เรามาแปลงสุพรรณนะครับ แปลงที่สุพรรณอันนี้แปลงนี้มีปัญหาคือด้านข้างเขาน้ำจะท่วมเข้ามาตามที่ ข้างๆจะเป็นที่นาหมดเลยนะครับพอเวลาน้ำท่วมน้ำก็จะเข้ามาทางขั้นคันนะครับแต่เดิมมันมีคันอยู่แล้วครับอันนี้คือเราได้มาตั้งคันใหม่แล้วก็ทำการปาดอัดใหม่โดยการใช้เลนข้างล่างนะครับ ใช้เลนในร่องน้ำตรงนี้นะครับ ขึ้นมา โกยเลนขึ้นมาถ้าทำการปาดอัดพอกคันขึ้นสูงอีกประมาณ80เซนนะครับตลอดแนว เนี่ยครับจะเป็นช่างที่รีดอัดขึ้นไปนะครับแต่งขึ้นไป แล้วทำการปาดถนนให้เรียบ แปลงนี้เป็นรีสอร์ทเก่านะครับ เป็นที่ของคุณหมอคุณหมอเขาซื้อมาแล้วเขาก็ มาปรับเปลี่ยนเป็นโคกหนองนานะครับ ทำการขุดสระขุดเพื่อมาถมที่นะครับอันนี้จะเป็นคันอีกฝั่งนะครับจะเห็นตลอดแนว ทางทีมงานเราจะเน้นไม่ค่อยล้มต้นไม้นะครับจะเห็นว่าเราพอกดินไปกับต้นไม้ต้นอะไรจะมีล้มแค่บางต้นนะครับที่ลูกค้าเขาอยากให้ล้มหรือว่าบางต้นจริงๆที่มันติดจริงๆแล้วมันไปไม่ได้เลยแมคโครทำงานไม่ได้เลยอันนั้นถึงจะล้มนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยระยะแคบๆอย่างเงี้ยที่ยังพอมีระยะให้แมคโครสามารถทำงานได้เราจะไม่ล้มนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นโคกที่เราทำการปั้นละลิดอัดใหม่นะครับ เนี่ยครับ ข้างทาง เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นครับเราทำการลอกเลนขุดบ่อ ลอกเลนขุดบ่อของบ่อเดิมนะครับเพื่อให้บ่อมันลึกขึ้นเพื่อทำการเก็บน้ำนะครับแต่เรากำลังย้ายดินไปทำคันอยู่ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมตรงนู้นนะครับ ใครมีที่รกร้างหรือว่าเป็นที่แบบว่าที่จมน้ำหรือว่ายังไงลองติดต่อเข้ามาทางหน้าเพจได้นะครับแล้วอยากจะรักษาต้นไม้ไว้ก็พูดคุยกันได้ครับเช่นเงี้ยต้นเนี้ย เราจะไม่ทำการดูเลยแล้วทำการปาด อัดเข้าไปให้เรียบด้วยนะครับ ตัวงานตรงนี้ความยากอยู่ที่ว่าลูกค้าเขาต้องการให้เลนจากในบ่อ ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ให้หมดที่เห็นด้านหน้านี่คือเลนนะครับ ด้านหน้าที่ปูแล้วเป็นรอยแตกๆนี่คือเลนล้วนๆเลยนะครับ คือลูกค้าเขาอยากได้หน้าเลนทั้งหมดข้ามมาอยู่หลังฝั่งโคก เราต้องทำการย้ายเลนทั้งหมดข้ามมาเนี่ยครับเนี่ยที่เห็นข้างหน้าเนี่ยครับ คือดินเลนหมดเลยนะครับเนี่ย ครับเกาดินเลนยังไม่แห้งเลยครับเลยยังไม่ได้ทำการปาดอัดนะครับ ครับฝั่งนี้ก็จะมีขุดเป็นโคกวงกลม สองโคกนะครับฝั่งนู้นตรงแนวนู้นเรายังไม่ได้ปาดแต่งเพราะว่าเรามาทำอยู่ฝั่งนี้อยู่ครับ เนี่ยครับ เราต้องทำการย้ายเลนจากฝั่งข้างหน้าเนี่ยครับข้ามมาตรงนี้มันจะเป็นสะพาน ข้ามมาแล้วเราก็ทำกำแพงดินกันไว้ ไม่ให้เลนไหลกลับไป ทั้งหมดตรงนี้จะเป็นหน้าเลนหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นโคกสร้างบ้านที่ลูกค้าอยากได้นะครับ อยากจะสร้างบ้านตรงนี้ อันนี้เรากำลังถ่ายเลนที่พักไว้ให้มันแห้งไปตรงข้างหลังบ้านหลังเก่าของลูกค้านะครับ ที่มีคนยืนอยู่นะครับ ทำการถ่ายที่พักไว้แล้ว แล้วก็ดินแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปั้งคันตลอดแนวนะครับ เพื่อย้ายดินไปทางนู้น ยังไงฝากกดติดตามผลงานร้านโบดำเนินกันด้วยนะครับ ใครมีที่แบบไหนก็ลองปรึกษากันได้นะครับ ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน อยากให้สร้างขอบบ่อหรือสร้างบ่อปลาคาร์ฟจริงๆแปลงนี้มีสร้างบ่อปลาคาร์ฟอยู่ตรงมุมนู้นด้วยนะครับขาวๆนะครับ เป็นบ่อปลาคาร์ฟเป็นน้ำตก แล้วเดี๋ยวก็จะมีโรงกล้วยไม้ตรงนู้นนะครับ ยังไงฝากกดติดตามผลงานร้านโบดำเนินกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ